ทีมงานด้านการจัดการพลังงาน โรงแยกก๊าซธรรมชาติระยอง บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ขับเคลื่อนธุรกิจบนพื้นฐานของการพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เป็นของตนเอง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทีมงานด้านการจัดการพลังงาน ได้ใช้หลักการดังกล่าว ในการบริหารกระบวนการ Green Process โดยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งทีมงานด้านการจัดการพลังงาน ได้กำหนดเป้าหมายและดัชนีชี้วัดสมรรถนะด้านพลังงาน โดยพิจารณาจากการคำนวณสัดส่วนของการใช้พลังงาน กับปริมาณผลิตภัณฑ์ โดยทำการกำหนดชี้วัดรายโรง โรงแยกก๊าซหน่วยที่ 1 2 3 5 6 และโรงแยกก๊าซอีเทน ควบคุมวิธีการเดินเครื่อง โดยใช้ค่า Energy Operation Range ที่สอดคล้องกับ Reliability และการใช้พลังงานของแต่ละโรงที่ไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณการใช้พลังงานของเครื่องจักรและอุปกรณ์ พร้อมทั้งตรวจวัดประสิทธิภาพของเครื่องจักรอุปกรณ์ทำให้การใช้พลังงานมีแนวโน้มลดลง นอกจากนี้ยังได้นำระบบการจัดการพลังงานเข้ามาใช้ควบคู่กับการจัดการพลังงานตามกฎหมายทำให้การอนุรักษ์พลังงานที่ดำเนินการมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง